สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 14 มกราคม ปี 2026 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ เวลาเที่ยงคืนเซเนกัลจะพบกับอียิปต์และเวลาตี 3ไนจีเรียจะพบกับโมร็อกโก ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต1โปรแกรมฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ เวลาตี 3เชลซีจะพบกับอาร์เซนอล คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนในคืนนี้ก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ เวลาตี 3เลอัลเบติสจะพบกับเอลเช่ อาราเบสจะพบกับลาโยเบกโน และอันบาเซเต้จะพบกับเรอัลมาดริด โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 16 เวลาเที่ยงคืนครึ่งนาโปลีจะพบกับปาม่า และเวลาตี 2:45 อินเตอร์มิลานจะพบกับเลเช่ ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ HD3 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 17 เวลาเที่ยงคืนครึ่งโวล์ฟสบวร์กจะพบกับซังเปาลี เวลาตี 2ครึ่งอาร์บีไลป์ซิกจะพบกับไฟบวก FC โคโลนจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกและฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับบอรุสเซียมึนเช่นกลาดบัคทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 17 เวลาตี 2:45 ฟอลเคิร์กจะพบเซลติก และฮาร์ตจะพบกับเซนต์มิเรน โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 15 เวลา 21:45 อัลคาดิซิยาจะพบกับอัลไฟฮา เวลาเที่ยงคืนครึ่งอัลชาบับจะพบกับนีออมเอสซีและอัลอาลีจะพบกับอัลทาวอน โปรแกรมฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชียในวันนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 18:30 นาทีอิรักจะพบกับออสเตรเลีย และทีมชาติไทยจะพบกับจีน ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีจีสปอร์ต และโปรแกรมฟุตบอลช้าง FA คัพในวันนี้ก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ เวลา 17นาฬิกาพรามแบงคอกจะพบกับเชียงรายยูไนเต็ด เวลา 18นาฬิกาทูแบงคอกยูไนเต็ดจะพบกันกาญจนบุรี FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับปัตตานี FC ศรีสะเกษยูไนเต็ดจะพบกับราชบุรี FC เวลา 18นาฬิกา30นาทีลำพูนวอริเออร์จะพบกับสุโขทัย FC ขอนแก่นยูไนเต็ดจะพบนครปฐมยูไนเต็ด เวลา 19นาฬิกาอยุธยายูไนเต็ดจะพบอุตรดิตถ์ FC และพีทีประจวบ FC จะพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ด ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ